สวัสดีค่ะ มาพบกันที่ช่อง Mee Aom นะคะ เทียนนะคะ หลังจากที่เทียนอะทำ EP หนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็หายไปนานมากๆนะคะ เพราะว่าไปดูแลพ่อนะคะ อย่างที่บอกพ่อเทียนตอนนั้นก็คือออกจากโรงพยาบาลเนาะ หลังจากที่ทำคีโมเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องแบบคอย follow up อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็พาไปหาหมอนะคะ แล้วก็จนถึงแบบเออพ่อแบบจากไป ถือว่าเราก็ได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็พ่อก็คืออยู่ในใจของเรา Passive Income นะคะ จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ เทียนอาจจะลงรายละเอียดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะว่า Passive Income คืออะไรนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ Passive Income นะคะ ก็คือเป็นรายได้ที่เข้ามาค่ะ โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเงินมันก็จะไหลเข้ามาหาเราโดยที่แบบเราไม่ต้องทำอะไรก็เป็นเสือนอนกินอะไรเงี้ยได้เลย ทีนี้เราจะได้ Passive Income เนี้ยมาได้ยังไงใช่ไหมคะ มันก็เกิดจากการที่เราจะต้องแบบสร้างมาจาก Active Income ของเรานะคะ หรือเราอาจจะได้มรดกมาก้อนนึงจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็เอามาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อย่างเช่น ซื้อที่ทำห้องเช่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็กินเงินเดือนจากค่าเช่าห้องในแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามา หรือเรามีเงินเราก็เอาเงินส่วนนั้นนะคะไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนซื้อพันธบัตรนะคะ หรือไปฝากประจำก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราอะมีเงินเข้ามา เช่นถ้าเป็นกองทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เป็นเงินปันผลอะไรเงี้ย ถ้าเป็นหุ้นก็จะได้ในส่วนของหุ้นที่แบบว่าเข้ามา แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะศึกษาก่อนการลงทุนด้วยนะคะ ขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวที่ฮิตเลยแหละในตอนเนี้ยที่ทำก็คือเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกทำยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเขียนหนังสือหรือใครเก่งๆหน่อยก็สอนอย่างเงี้ยเข้าไปสอนแล้วก็มีแพลตฟอร์มหลายๆอย่างอะค่ะที่เราสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราสอนนะคะไปขายไปขายคอร์สในนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าเขียนหนังสือเก่งๆนะคะก็ไปทำหนังสืออีบุ๊กก็ได้ หรือว่าเขียนแล้วก็พิมพ์แล้วก็ขายในในสำนักพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบก็คือแบบก็จะแล้วแต่ความแบบว่าความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะคะ ต่อมาค่ะถ้าใครแบบว่าชอบเกี่ยวกับออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ขายของออนไลน์อะไรเงี้ยเป็น active income เป็น active income นะคะ เพื่อที่จะแบบมีรายได้เข้ามา แล้วก็เอามาลงทุนต่อยอดใน passive income ต่างๆใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรื่องนี้ได้นะคะ ค่ะ โอเค ต่อมา Passive Income ก็จะมีประมาณประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเผื่อว่าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเฮ้ยแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้เป็น detail เยอะกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้ หมายถึงว่าเข้าไปศึกษาใน YouTube ได้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มีให้เรียนแบบเปิดกว้างมากๆเลยค่ะ เทียนอะอยากจะแบบว่าด้วยความที่มีแบบน้องๆอะไรเงี้ยจบใหม่จากที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มแบบเข้ามาทำงานที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ น้องๆก็จะแบบว่ามีความเก่งมากเลยในแบบว่าการทำงานของเขาหรือว่าความความรวดเร็วในการรับรู้หรือว่าการที่แบบว่าเรา assign อะไรไปเขาก็จะเร็วมากเลยนะคะ กับการที่แบบว่าเรียนรู้เรียนรู้งานกับเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ว่าสิ่งที่น้องๆขาดนะคะคือเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับในอนาคตว่าเออจะต้องทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องๆเขาก็จะมีแบบมาถามเทียนเยอะเหมือนกันว่าพี่พี่เทียนคะแบบเออจะเราแบบจะต้องอนาคตข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะไปยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างเด็กต่างจังหวัดอย่างอย่างเราๆอะค่ะ ก็แบบเราก็จะมาพร้อมกับเอ่อความลำบากหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเราวางแผนผิดพลาดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบทำให้อนาคตเราแบบก็อาจจะไปต่อได้ยากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าต้นทุนที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากจะมาแชร์ในแชร์ในส่วนที่แบบว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับน้องๆที่แบบว่าเออยังไม่รู้เลยว่าเออจะเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าเราจะทำยังไงในเมื่อเราแบบเราอาจจะมาจากศูนย์หรือเราอาจจะติดลบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ หรือคนที่ อาจจะแบบว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงตอนนี้แบบมืดแปดด้านอะไรอย่างงี้อย่างที่เขาเรียกกันเนาะเทียนเองก็จะบอกว่ายังไงอะในช่วงในช่วงแบบทำงานมาเนาะก็ประมาณสิบสี่ปี เทียนก็จะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะนะคะ ผิดพลาดบ้างสำเร็จบ้างมันก็ปะปนกันไปนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ในใน part ที่แบบว่าเออคิดว่าตัวเองแชร์ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเราจะไปยังไงให้ถึง passive income เนาะค่ะ เอาแบบว่า basic คือแบบไม่ได้เรียกว่า basic เอาแบบว่าง่ายที่สุดเลยที่แบบว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเผื่อว่า passive income นะคะ ถ้าเป็นแบบหลาย ๆ อย่างอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะไปเรียนได้ใน YouTube อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเทียนอาจจะขอมาแชร์ใน part ของเอ่อชีวิตจริง หรือประสบการณ์จริงของเทียนเองว่าเออเทียนผ่านอะไรมาบ้างแล้ว จนมาถึงวัยเนี้ยค่ะ วัย สามสิบอะค่ะ คิดแล้วผ่านความล้มเหลวมาเนี่ย เราจะสามารถทำได้ไหม กับการที่เราจะไปถึงจุดที่เรียกว่า passive income หรือเกษียณแล้วเราจะมีกินมีใช้ในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเทียนขอมาเล่าเกี่ยวกับ passive income ง่ายๆนะคะ ของเทียนเองเนาะ เทียนคิดว่า passive income ของเทียนอะเหมือนบ้านเป็นพีระมิดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราจะต้องแบบว่ามี active income อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ทำ active income ของเรามาเรื่อยๆๆๆๆเรื่อยๆ ให้มาถึงยอดที่เรียกว่า passive income หรือเงินที่เราจะใช้ในอนาคต หรือที่เรียกว่าอิสรภาพทางการเงินนะคะ ที่มีกินมีใช้โดยที่เราไม่มีแรงทำงาน แต่ว่าเราก็ยังสามารถมีเงินมีกินมีใช้ในอนาคตได้นะคะ ซึ่งพีระมิดเนี้ยเทียนมองว่าสิ่งแรกเลยที่สำคัญกับเราอะคือปัจจัยสี่ค่ะ ปัจจัยสี่คืออะไรก็คืออาหารนะคะ เครื่องนุ่งห่มเนาะ ที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ยารักษาโรคใช่ไหมคะ ซึ่งสี่ตัวเนี้ยเราจะต้องแบบว่าเป็นแกนหลักเลยนะคะ ที่เราจะต้องยึดว่าเออเราจะทำยังไงให้ได้สี่สิ่งนี้มา ซึ่งส่วนประกอบของมันหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของเงินถูกไหมคะ คือเราจะอยู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ได้ในทุกวันนี้ก็คือเราจะต้องมีเงินถูกไหม ทีนี้แล้วเราจะทำยังไงให้เราสามารถมีอิสรภาพทางการเงิน แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานแล้ว ซึ่งเขาก็จะเรียกว่า passive income ตัวนี้หรืออิสรภาพทางการเงินเนาะ ทีนี้เราจะไปถึงจุดๆนั้นได้ยังไงนะคะ ก็คือสมัยเนี้ยน้องๆทุกคนน่ะเขาพอเขาจบออกมานะ เขาจะอย่างแรกเลยก็คือเขาจะบอกว่าเออจะหางาน จะหางานที่ไหนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะพูดถึงเรื่องอนาคต อันนี้คือเทียนมองว่าเขาน่าเอ็นดูมากเลยนะ แล้วเออเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่า พอเขามี mindset ที่จะแบบว่าเออเริ่มหางาน เริ่มหาเงิน อนาคต วางอนาคตของตัวเองอย่างเงี้ย มันจะทำให้ mindset ของเขาอะแบบเหมือนกับเปิดอะเปิดออกมาแล้ว แล้วเขาก็จะสามารถแบบเออมีวิธีการว่าฉันจะต้องทำยังไง เริ่มคุยกับพี่ เริ่มคุยกับคนที่แบบว่ามีประสบการณ์มากกว่า หรือเริ่มหาข้อมูลอะไรเงี้ย ซึ่งสมัยนี้ข้อมูลมันก็หาง่ายเนาะจากอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็จะแบบว่าเออมาถามเราว่าเออพี่เทียนทำยังไงหรอทำงาน หาเก็บเงินยังไง แล้วก็วางแผนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาถามเรา ซึ่งสิ่งที่เราแชร์ให้เขาทราบอะค่ะ ก็คือเราเราก็จะแชร์เรื่องปัจจัยสี่นี่แหละ ให้เขารู้ก่อนเลยว่าเราจะต้องทำปัจจัยสี่ของเราอะให้ได้ แล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ ซึ่งในช่วงระหว่างทางเนี่ยค่ะ กว่าที่เราจะเกษียณเนาะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องมีรายได้ ไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนนะคะ การหางานประจำ การทำธุรกิจส่วนตัว หรือช่องทางต่างๆ ที่เราสามารถหารายได้เพื่อเลี้ยงตัวเราเองได้ หรือมีเงินเก็บเพื่อที่จะเอาไปลงทุนเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เทียนแชร์ให้น้องๆรู้ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะกว้างมากใช่ไหมคะ ว่าเออเราจะไปหาเงินยังไงนู่นนี่นั่นเนาะ ความต้องการของแต่ละคนเลย แต่สิ่งหนึ่งที่แบบเทียนก็จะแนะนำน้องๆไปนะคะ ก็คือเรื่องของประกันสังคม คือถ้าแบบว่าเราทำงานประจำอะค่ะ แล้วหรือทำงานที่เป็นแบบบริษัท หรือทำงานตรงไหนที่แบบว่าเขามีประกันสังคมให้เราก็ ถ้ามีประกันสังคมก็คือทำงานบริษัทเนาะ ตรงนี้มันก็จะมีสิทธิประโยชน์ในเรื่องของเงินบำนาญเนาะ ถ้าเราทำงานครบอายุ สิบห้า ปีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีเงินบำนาญในช่วงที่เราเกษียณอายุอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือก็บอกกับน้องไปเลยว่า ให้คีปส่วนที่เป็นประกันสังคมไว้ เออ แล้วถ้าเราทำได้นะคะ หรือถ้าคนที่มีกิจการส่วนตัวไปถึงจุดนั้นนะคะ ก็ให้คำนวณเลยว่าในอีก ในอีก เอ่อ หลังจากที่เกษียณไปแล้ว หกสิบ ปี หรืออีกบวกไปอีก ยี่สิบ ปีอะค่ะ หลังเราอะจะสามารถอะมีเงินใช้ไปถึง ไปถึงเกษียณอะ ก็คือให้เทียบจากเงินบำนาญนะคะ ของประกันสังคม ว่าเราสามารถที่จะแบบว่ามีกินมีใช้ไปถึงจุดนั้นไหม ถ้าเรามี เราไม่ต้องคำนึงถึงเงินประกันสังคมก็ได้ ให้เรายึด เอ่อ การทำธุรกิจส่วนตัวตรงนั้นไปเลย เราให้เก็บเงินส่วนนั้นนะคะไว้เพื่อที่จะเป็นเงินที่เขาเรียกว่าเป็นเงินที่เราจะกินจะใช้อะค่ะ ในอนาคตหลังจากที่เราเกษียณไปแล้ว แต่ว่าระหว่างทางเนาะ ระหว่างทางอะก็ให้เราใช้จ่ายรายได้ที่เรามีอะค่ะไปเรื่อยๆ อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนเนาะว่าจะทำได้แค่ไหน แต่แต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเออศักยภาพเราอะค่ะทำงานประจำได้ เราก็พยายามอะค่ะ แบบทำงานตรงเนี้ยให้มันดี แล้วก็เหมือนกับว่าทำประโยชน์ให้กับบริษัทที่เราทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำงานให้ครบ สิบห้า ปีให้ได้ เพื่อที่จะมีเงินนะคะไปใช้ เขาเรียกว่าอะไร มีเงินบำนาญเพื่อที่จะไปใช้หลังจากที่เราเกษียณไปแล้ว ในระหว่างทางเนาะ สิบห้า ปีอะที่เราทำงานประจำอยู่อะค่ะ ก็ถ้าเราคิดว่างานประจำเป็นสิ่งที่ใช่ ให้เราต่อยอดจากงานประจำ อย่างเช่น ไปศึกษาทักษะความสามารถของตัวเองเพิ่มเติม อย่างน้องของเทียนอะที่จบบัญชีอย่างเงี้ยค่ะ เทียนก็ให้เขาอะไปสอบอะไรเงี้ยที่เป็นแบบวิชาชีพของเขาอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อต่อยอดในอาชีพของเขาอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าคิดว่าเออทำงานประจำไป จนถึง สิบห้า ปีและรู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยากจะไปเปิดบริษัทเกี่ยวกับการบัญชีอะไรเงี้ยก็ไปเปิดแล้วก็รับอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะไปเป็นฟรีแลนซ์ชอบงานฟรีแลนซ์มากกว่าอยากจะมีเวลาพักผ่อนเยอะแล้วก็ทำงานให้น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็มีรายได้ที่แบบพอที่จะแบบดูแลตัวเองมากกว่าที่จะทำงานประจำเงี้ยก็ก็เป็นอีก step หนึ่งที่เขาอยากจะไปทำต่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังให้เขาแบบมีการวางแผนที่ว่าให้เขามีจุดที่แบบว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยสำหรับเขา ต่อมาค่ะก็จะเป็นเรื่องของ ประกันสุขภาพค่ะประกันสุขภาพแล้วก็ประกันชีวิตอะไรเงี้ยค่ะหรือประกันที่เป็นแบบประกันสะสมทรัพย์อะไรเงี้ยค่ะ เรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าส่วนที่เป็นประกันนะก็ไม่ค่อยได้รู้จักอะไรมากจะรู้จักแค่ประกันสุขภาพนะคะแล้วก็ประกันชีวิตค่ะก็เลยบอกกับน้องๆไปว่าเนี่ยในช่วงที่เราอายุน้อยอยู่อะค่ะให้เราทำตรงนี้ไว้เพราะว่าประกันสุขภาพเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราประกันได้ว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานประจำใช่ไหมคะแล้วเราไม่ได้แล้วเราออกไปอาจจะทำไปทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้มีประกันสุขภาพ ไว้ใช้หรือถ้าเราเจ็บป่วยอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถรักษาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ประกันพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วว่ามันจะพ่วงมากับ เอ่อเวลาที่เราจ่ายครบตามกำหนดนะคะเราจะได้ในส่วนที่เราเก็บเพิ่มขึ้นมาด้วย เขาก็เหมือนกับว่าจะแบบมีปันผลมาด้วยแล้วก็มีส่วนที่แบบว่าได้คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบ มีไว้ให้เราแบบว่าเก็บออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็อยู่ในปัจจัยสี่ในเรื่องของยารักษาโรคเนาะโอเคได้สองเรื่องแล้วนะคะก็คือ ถ้าใคร ถนัดทำงานประจำใช่ไหมคะก็ให้ทำงานประจำให้ได้ถึงสิบห้าปีขั้นต่ำนะคะ แล้วก็จะได้มสามสามที่เป็นบำนาญเนาะเอาไว้ใช้ตอนเกษียณนะคะ แล้วก็ทำประกันสุขภาพไว้หรือถ้าเผื่อว่าใครมีกำลังก็ให้ทำประกันแบบสะสมทรัพย์นะคะหรือทำประกันชีวิตไว้นะคะก็ดีเหมือนกัน นะคะอันนี้ได้สองเรื่องแล้วเนาะเราก็จะได้ในเรื่องของ ในเรื่องของเอ่อเงินไว้กินไว้ใช้นะคะตอนแก่นะคะแล้วก็เรื่องของค่ารักษา ค่ารักษาพยานพยาบาลนะคะในระหว่างที่แบบว่าเราทำงานอยู่เนาะที่เรายังมีกำลังจ่ายนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าช่วงที่เราเกษียณไปแล้วอะค่ะเราก็สามารถใช้บัตรทองได้เนาะบัตรทองก็ดูแลดีมากนะคะ ถ้าเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้พูดถึงว่าปัจจุบันนะคะถ้าเผื่อว่าถ้าเผื่อว่าเราทำได้เออก็เหมือนกับเป็นกำลังใจให้กับเราเนาะว่าเออมันก็ยังมีทางออกอยู่เนาะว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะไปไปเป็น passive income เนาะ ทีนี้ เราได้สองปัจจัยแล้วเนาะก็คือ ก็คือเรื่องของเงินเงินที่จะกินที่จะใช้เนาะเป็นเรื่องของค่าอาหารเราเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ค่ารักษาพยาบาลเนาะค่าค่าค่าหยกค่ายาของเรานะคะ แล้วก็อ่ะต่อมาที่ที่คิดว่าที่คิดว่ายากสุดเราก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ ถ้าใครมีแบบเอ่อบ้านบ้านที่เป็นมรดกของพ่อของแม่อย่างเงี้ยก็โชคดีหน่อยนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าใครไม่มีอย่างเงี้ย ก็ ก็ให้ดูกำลังของเรานะคะเรื่องนี้เทียนอาจจะแบบว่าให้คำแนะนำได้ไม่มากแต่ถ้าเทียนแชร์ประสบการณ์ของเทียนเองอะคือเทียนเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคะเริ่มจากศูนย์เนาะ แล้วก็เข้ามา เข้ามาทำงานในกรุงเทพเนาะแล้วก็ ในช่วงที่เทียนทำงานเทียนก็มีแบบผ่อนคอนโดไปด้วยเนาะแล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ แล้วก็เทียนคิดว่า อ่าอันนี้แชร์แบบ แชร์ให้ทุกคนฟังเลยนะคะก็คือ เทียนอะกับแฟนเนาะ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งอะมันก็จะมี ช่วงที่แบบว่า เอ่อจุดหักเหของชีวิตนะคะมันก็ทำให้แบบเงินที่เราเก็บมาอย่างเงี้ยก็ใช้จ่ายไปกับสิ่งที่แบบว่าต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทำให้เราอะไม่ได้มีกำลังที่จะสามารถ ซื้อบ้านต่อได้หรือผ่อนบ้านได้อะไรเงี้ย เราก็เลือกที่จะ ขายบ้านนะคะแล้วก็โปะคอนโดให้หมดเลยในในช่วงที่เรามีกำลัง มีกำลังที่เราจะแบบว่าจ่ายจ่ายกันไหวนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีหลักประกันนะคะในการที่เราจะมีที่อยู่อาศัยในอนาคตในตอนที่เราเกษียณแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ต้องมาคิดต่อไปว่าเราช่วงก่อนก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะถึงวันที่เราจะเกษียณเนี่ยเราจะ หาเงินจากไหนมาใช้มาจ่ายอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะคิดตลอดว่าเออมันมีเวไหนบ้างนะที่ไปได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง เทียนกับแฟนเองอะค่ะก็เลือกที่จะเป็นเวที่ทำงานนะคะใช้แรงทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนมาใช้จ่ายในแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะ เออเราก็เก็บ เก็บเงินเพื่อที่จะเอาไปใช้ในตอนที่เทียนกับแฟนนะเกษียณแล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็มีการคำนวณกันไว้อะไรเงี้ยว่าเราจะต้องใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ อ่ะต่อมา อันเนี้ยที่ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยอะค่ะถ้าเทียนแชร์ได้ก็คือซื้อเท่ากำลังเราไหวแล้วซื้อในความเสี่ยงที่ว่าเราจะสามารถ เอ่อได้ได้ถือครองส่วนนั้นมาซึ่งส่วนเนี้ยมันก็เป็นส่วนที่ต้องดูกำลังของตัวเองอะค่ะอย่างของเทียนเทียนแชร์ว่าเทียนไหวเพราะว่าเทียนสองคน ใช่ไหมคะ ที่ช่วยกันแบบว่าจ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็คือคำนวณกันเลยว่า ถ้าเราไม่มีงานทำเราไหวเราไหวกันแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไหวกันแค่คอนโดเราก็เลือกที่จะคัตออฟบ้านออกไปแล้วก็มาทุ่มที่คอนโดเพื่อที่จะให้มีที่อยู่อาศัยในอนาคตค่ะ อ่ะต่อมาจะมีเรื่อง เครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มตัวเนี้ยเทียนแนะนำอย่างนี้นะคะก็คือ เอ่อ แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบ เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าใหม่ บางคนก็ ชอบเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนาะ บางคนก็ชอบเสื้อผ้ามือ มือสองนะคะ อย่างเทียนนะคะ เทียนจะเป็นคนที่ ชอบเสื้อผ้า เสื้อผ้าแบรนด์ แต่ว่า ไม่ได้มีกำลังซื้อขนาดนั้นนะคะ เทียนก็จะ ใช้เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้ามือสอง ที่เป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ขึ้นมา แต่ว่าอยู่ในราคาที่เราไหว นะคะ เทียนก็จะชอบไปที่หนึ่งที่ที่เป็นตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ หลายคนคงรู้จักนะคะ ดารารีวิวเยอะมากเนาะ ซึ่งในทุกๆปีอะค่ะ เทียนก็จะไป บ่อยมากนะคะ เพื่อที่จะแบบไปซื้อเสื้อผ้ามามาใส่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะมีแบบว่าแบรนด์ที่แบบดีๆดีๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วเทียนก็จะมีร้านประจำของเทียนด้วยอยู่ที่นั่นนะคะ เทียนก็จะไปเวลาที่มีตังค์เงี้ยค่ะ เก็บตังค์มาได้ก้อนนึงแล้ว เออโอเค มีเงินพอซื้ออย่างเงี้ยค่ะ เทียนก็จะไปเหมามาเลยอะไรเงี้ย ให้แฟนขับรถพาไป หรือไม่ก็หิ้วน้องๆไปด้วยนะคะ หิ้วน้องชายอะไรเงี้ย หิ้วน้องที่ที่อยู่ จังหวัดเดียวกันน่ะไปด้วย เพื่อแบบให้น้องเขาได้แบบไปช็อปกันอะไรเงี้ย เสื้อผ้าดีๆเยอะเลยค่ะ แต่แล้วแต่คนชอบนะคะ เรื่องนี้เป็นปัจเจก แต่ว่าเทียนรู้สึกว่ามันช่วยให้เทียนประหยัดเงิน แล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้าสุขภาพ <laughs> สุขภาพ ได้ใส่เสื้อผ้าสภาพดีนะคะ แล้วก็แล้วก็เสื้อผ้าเขาก็จะเป็นแบบเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็แบบว่ามีแต่สภาพดีๆทั้งนั้นเลยอะ ถ้าใครแบบว่า ถ้าใครแบบว่าชอบ หรือไม่ได้ติดว่าเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ เทียนแนะนำ ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ แล้วก็มีอีก มีอีกร้านหนึ่งอะที่เทียนชอบมาก แต่ว่าอันนี้ราคาสูงหน่อยก็คือ เอ่อ Second Street นะคะ ซึ่งถ้าเผื่อว่ามันตอนนี้เขาขยายมาจากที่เทียนรู้อะมีสองที่ก็คือมีตรง เอ่อ บิ๊กซีพระรามสี่อะค่ะ ตรงข้างๆกับตึกมาลีนนท์ แล้วก็ จะมี ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ แต่เทียนจำชั้นไม่ได้นะคะ แต่ตรงนั้นอะราคาจะแรงหน่อยนะคะ แต่ของอะคือสภาพดีมากๆนะคะ ถ้าใครแบบไม่ติดนะคะ ลองไป ไปช็อปดูได้เทียนแนะนำนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นปัจจัยสี่อะที่แบบว่าที่เทียนมองว่า เป็นตัวที่เทียนอะแชร์น้องๆ แล้วก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะคะ แล้วก็ทำให้น้องๆอะเออมีกำลังใจว่าณวันนี้ที่เขาอะเริ่มต้นจากศูนย์ หรืออาจจะเริ่มต้นติดลบ นะคะ เหมือนเทียนอะเขาก็จะได้มีกำลังใจว่าเออ มันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าแบบว่าเราจะไปถึงจุดที่มีอิสรภาพทางการเงิน หรือถ้าเราเกษียณไปอะเออแล้ว ไม่ต้องมาคิดว่าเออเราจะทำยังไง เราจะอยู่ถึงเกษียณไหม แล้วถ้าเกษียณแล้วอ่ะเราจะใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็เป็นเหมือนก้าวแรกให้เขาได้มีกำลังใจว่าเออถึงแม้ว่าเราจะเริ่มจากศูนย์ แต่ถ้าแต่ถ้าเราแบบว่า มีวินัยเราขยันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มีความรู้ติดตัวอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะต่อยอด อนาคตของเราต่อไปยังไง โอเค แล้วเรื่องต่อไปอะค่ะที่เทียนแชร์น้องๆอะนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเก็บเงินค่ะ เรื่องเนี้ยคือแบบว่าไม่บอกไม่ได้เลย เพราะว่าสมัยเนี้ยสิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าการเก็บเงินของเราอะถ้าเก็บมากเกินไปสุดท้ายก็เก็บไม่อยู่นะคะ ถ้าไม่เก็บเลยอนาคตก็ไม่มีเงินใช้นะคะ เทียนก็เลยแนะนำให้น้องๆอะค่ะ ไม่ต้องเก็บเยอะ เก็บแบบว่าให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้กระทบกับเงินที่เราใช้ในทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ เทียนก็เลยบอกกับน้องๆว่าเริ่มเก็บให้ได้เดือนละห้าร้อย เอาแค่ห้าร้อยเนี่ยเก็บให้ได้ก่อน แล้วก็คิดว่าห้าร้อยเนี้ยเราจะไม่ใช้มันเลย ทีนี้เก็บยังไงล่ะไม่ให้ไม่ให้ใช้เลย เทียนก็เลยบอกว่าเอาไปเก็บไว้ในกองทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งก็บอกกับน้องๆว่ากองทุนมันก็มีความเสี่ยงนะ แต่ว่าแต่ว่ามันก็คือเงินที่เราคิดว่าในอนาคตอะค่ะ มันจะเป็นเงินที่เราจะได้ใช้มันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าให้น้องเขาอะค่ะ ไปเปิดบัญชีกองทุน แล้วก็ให้เก็บให้เก็บก่อนให้ได้เนี่ย เดือนละห้าร้อยแล้วก็เก็บยาวไปเลย เพราะว่าห้าร้อยเนี่ยมันมันเป็นแบบเหมือนเศษเสี้ยวมาก แล้วเทียนก็บอกว่าห้าร้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่เทียนทำได้ แล้วเทียนก็เชื่อว่าน้องๆก็ทำได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็เทียนมองว่าสิ่งที่เทียนแชร์ไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่รุ่นเทียนอ่ะมันเป็นรุ่นเก่ามากๆเลยนะ แล้วก็เป็นรุ่นเทียนอ่ะเทียนว่าเทียนลำบากกว่าเด็กรุ่นเนี้ย แล้วเทียนเชื่อว่าเงินห้าร้อยอ่ะสำหรับพวกเขาอ่ะเป็นเงินที่แบบน้อยนิดมากๆเลย แล้วคิดว่าพวกเขาทำได้ ก็เลยแบบอ่ะแนะนำเขาไปเผื่อว่าในอนาคตนะอีกยี่สิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีเงินมากกว่าเราหรือเงินห้าร้อยตรงเนี้ยเขาอาจจะไปต่อยอดทำอะไรได้มากกว่าเรา เพราะว่าเด็กรุ่นเนี้ยเขาแบบมีมี skill ที่เยอะกว่าเราอยู่แล้ว เขาน่าจะไปได้แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ เรื่องต่อไปที่เทียนแชร์น้องๆอะค่ะ ก็คือเรื่องการหารายได้เสริมที่ไม่กระทบกับงานประจำค่ะ อันนี้มาจากอะไรบ้าง ก็ทั่วไปเลยค่ะ อย่างที่น้องเขารู้กันเลยก็คือ แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรนะคะ บางคนมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอะไรก็ให้ไปทำอันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น อย่างน้องบัญชีอย่างเงี้ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารทางบัญชีเก่งใช่ไหมคะ เทียนก็แนะนำว่าอะลองไปเปิดแบบว่าเปิดรับเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยให้ตัวเองแบบทำเกี่ยวกับตรวจเอกสารทางบัญชีก็ได้ หรือว่ารับทำบัญชีหรือรับดูบัญชีอะไรอย่างเงี้ยตามแบบว่า ตามแบบว่าช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสมัยเนี้ยค่ะ คนที่เขาทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็ทำเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าคนที่เขาทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็จะ save cost ด้วย ซึ่งฟรีแลนซ์น่ะก็เทียนคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตอบโจทย์อะกับ เอ่อ กับกลุ่ม กับกลุ่มที่เขาเริ่มทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่เขาเริ่มทำธุรกิจอะส่วนใหญ่แล้วอะเขาก็จะทำเจ็ดวันเลยรวดเลย แล้วน้องๆอะค่ะที่เขาทำงานกันเนาะเขาก็จะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วช่วงเสาร์อาทิตย์อะมันก็เป็นช่วงที่เขาก็น่าจะแบบว่าหางานส่วนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าใครที่แบบว่า อย่างน้องเทียนอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็น dev เนาะเขาก็จบ ไอ ที จบวิศวะคอมมาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะไปรับงานอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ ที อะไรเงี้ยได้ ซึ่งเป็นงานที่เขาแบบ ก็ถนัดอยู่แล้วก็เชี่ยวชาญอยู่แล้ว แล้วก็ให้แบบว่าเซตว่างานอะไรที่มันเหมาะกับเวลาของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอแบบว่าพอเขาเริ่มสั่งสม ประสบการณ์ของเขาไปเรื่อยๆแล้วทำจนชินนะคะเขาก็จะได้รับรายได้จากจากตรงนี้เนาะมา แต่ถ้าเผื่อว่าแล้วงานฟรีแลนซ์นะคะ ถ้าเราเหนื่อย ถ้าเราเหนื่อยเราก็หยุดได้ ถ้าเราไม่เหนื่อยเราก็กลับมาทำได้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเออเราอยากจะรับน้อยอยากจะรับมาก มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้เขาฝึก ฝึกทำตรงนี้ไว้เพื่อแบบเหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น portfolio ติดตัวเขาไว้เผื่อแบบว่า อนาคตเขาอยากจะออกไปทำฟรีแลนซ์เต็มตัวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้มี ประสบการณ์ตรงนี้ค่ะไปยื่นหรือเป็นผลงานตรงนี้ไปยื่นได้ค่ะ ต่อมาค่ะ อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยอะค่ะ ที่เทียนน่ะ แชร์น้องๆไปอะค่ะแล้วก็อยากจะแชร์ทุกคนด้วยอะค่ะ ก็คือเรื่อง การเรียนค่ะ การการเรียนรู้หรือการ upskill หรือสมัยนี้เรียกว่า upskill อะค่ะ เทียนมองว่ายุคสมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงเร็วอะค่ะ เราควรที่จะแบบ ศึกษา อย่างต่อเนื่องเลยแหละ หรือไม่ก็ต้องแบบว่าไม่หยุดที่จะเรียนรู้ หรือไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะว่า สมัยก่อนน่ะที่รุ่นเทียนใช่ไหมคะ อย่างที่เทียนเคยบอกว่าพอเทียนได้งานประจำเทียนรู้สึกว่าชีวิตเทียนมั่นคงเนาะ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ อ่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ อย่าง อย่างเรื่องเนี้ยค่ะ เทียนอ่ะจะ บอกกับน้องๆของเทียนเลยอะว่าการเรียนรู้หรือการ upskill อย่างต่อเนื่องเนี่ย ห้ามทิ้งนะคะ ถ้ามีเงินเหลือเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยควรจะเก็บ ตรงเนี้ย ไปลงคอร์สเรียนหรือว่าไปพัฒนาตัวเองอะค่ะ หรือแบบว่าถ้าเราอย่างน้องๆทุกคนอะที่ที่คุยกับเทียนนะคะเขาจะ จบแบบเป็นวิชาชีพใช่ไหมคะจบวิศวะอย่างเงี้ยจบบัญชีอย่างเงี้ย เทียนก็แนะนำให้เขาอะค่ะ ไปสอบที่เป็นใบ cert ไว้เลยอะไรเงี้ยค่ะเราเพื่อที่จะได้ต่อยอดถ้าเผื่อว่าทำงานประจำก็จะได้ต่อยอดในงานประจำของตัวเองหรือถ้าเผื่อว่าในอนาคตไปเป็นฟรีแลนซ์หรือไปทำอาชีพ ไปทำไปเปิดบริษัทเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้แบบเหมือนเป็น ใบที่แบบว่าเป็นตัวการันตีของบริษัทเขาว่าเออเขาแบบมี certificate ที่แบบน่าเชื่อถืออะไรเงี้ย เทียนก็บอกกับน้องๆเขาไว้ประมาณนี้ค่ะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยว่าเรื่องการเรียนการการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้วก็การพัฒนาตัวเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกก้าวเดินของเราอะค่ะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้และก้าวต่อไปในวันข้างหน้าได้เสมอขอแค่ว่า สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ เราก็มองดูว่าตัวเราเนี่ยเออมีคุณค่านะคะเราก็สามารถทำอะไรได้เราเก่งในเรื่องอะไรเราเชี่ยวชาญในเรื่องไหน เราอยากจะ ให้ตัวเองอะค่ะเดินไปในทิศทางไหนเราสามารถทำได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า เราต้องมีวินัยกับมันเราจะต้องขยันในสิ่งที่เราทำนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะผลลัพธ์อะค่ะมันจะ มันจะบอกเราเองค่ะว่าว่าเราอยู่จุดนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะบางคนอาจจะไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าวันนี้เราจะไปถึงจุดไหนแต่ว่าการที่เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุดอะค่ะ มันก็จะ มีผลลัพธ์อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเองค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะที่ ที่แบบว่ายังกำลังแบบว่าเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มสร้างอนาคตนะคะให้แบบว่าเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็เดินไปอย่าง เจริญก้าวหน้าแล้วก็เติบโตไปข้างหน้านะคะ ก็ขอให้แบบเติบโตไปแบบดีกว่ารุ่นพี่ๆนะแล้วก็ เอ่อสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองอะเติบโตขึ้นมาแล้วก็สร้าง ดีที่สุดนะคะก็คือทำให้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะคะโอเคก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์นะคะจากคลิปที่เทียนมาแชร์ในวันนี้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ฟังเทียนนะคะแชร์จนจบเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และคลิปหน้านะคะเทียนจะมาแชร์ในเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เทียนด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย